ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็นี่นะครับ อยู่กับฝูงแมงมุมทารันทูล่าของผมเองนะครับผม วันนี้จะให้อาหารแมงมุมเนาะ เตรียมหนอนนกไว้นะครับผม เราจะให้เจ้าแมงมุมพวกนี้กินนะ ผมเลี้ยงแมงมุมมานะ8 เดือนแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแมงมุมอายุ8 เดือนเนี่ยเป็นยังไงโตแค่ไหนนะ เพราะว่าผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาตัวที่แบบเพิ่งเกิดใหม่ๆเลยนะ เขาให้อาหารประมาณ ตัวเล็กๆอ่ะยังไม่มีสียังเป็นสีขาวๆขุ่นๆอยู่เลยนะตอนได้มาแรกๆเนาะ เดี๋ยววันนี้จะให้เจ้านี่ก่อน Tiger Rum นะครับผมนี่ อยู่ในนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาแป๊บนึงเนาะตอนนี้มือถือจิ้งหรีดเพราะว่า tiger rum นะครับกินจิ้งหรีดดีมากนะผมก็เลยหยิบจิ้งหรีดมาให้2ตัวนะเพื่อน ขออนุญาตเปิดฝาแป๊บนึงนะครับ นี่เปิดฝาแล้วเห็นป่ะ นั่นคือเจ้า tiger rum นะเพื่อนๆนะเริ่มโตแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้ โยนจิ้งหรีดลงไปไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาหิวเขาจะกินเองเนาะ โอเคตัวนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนเพราะว่าเร็วมากเมื่อกี้ไล่จับเกือบตายเลยนะครับ จับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับ โอเคไม่เห็นขาตั้งกล้องนะ ก็ตอนนี้นะครับ ต้องให้เป็นหนอนนกนะครับผมจำเป็นต้องใช้2มือนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็เลยต้อง ใช้ขาตั้งกล้อง มา ลุยกันดีกว่าเนาะ ตัวแรกที่เราจะให้เนาะเพื่อนๆเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกัน เป็นเจ้า curly hair Honduran เนี่ย ปั๊บโอ้โห เพิ่งลอกคราบไปนะเพื่อนๆอุ้ย นี่คือเพิ่งลอกคราบใหม่ๆเลยนะเนี่ย แต่ว่าคราบของเขานะนี่ คราบของเขาเขากินไปแล้วนะ ดูดิกระจัดกระจายพังหมดเลยนะ โอ้แต่ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นเยอะ มาเดี๋ยวลองให้อาหารเจ้า curly hair Honduran ดูกันดีกว่า โอ้เจ้าตัวนี้ เห็นอะไรขยับไม่ได้นะตัวนี้ โหดนะครับผม แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ มาแล้วครับ ผมก็เสียวเหมือนกันนะ เดี๋ยววางให้ดีกว่า วางให้ปุ๊บมันจะไปกินไหม ลองดูนั่นเพื่อนไม่รู้ว่ามันจะเดินไปกินไหมนะ ปกติ จับหนอนยัดเข้าปากเลยแต่วันนี้ลองวางให้ดูเพราะว่าอยู่ข้างนอกนะครับ โอ้แต่เขาก็ย่องอยู่นะ จะย่องกินหรือว่า ย่องกลัว โอ้ น่าจะไม่กินนะเพื่อนๆ <laughs> ตัวนี้น่าจะไม่กินอ่ะเพราะว่า เพิ่งลอกคราบใหม่ผมว่าก็เลยยัง ล่าเหยื่อไม่ได้นะ โอเค วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเอาตัวที่ตายมาให้ดีกว่า เนาะ เอาตัวนี้มาวางไว้ให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาเนาะ ขออนุญาตปิดฝาเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ถ่ายทำ <laughs> จริงๆอันตรายอันตรายมาก มาดูเจ้าตัวอันตรายอีกตัวอุ้ย โอ้ขยับกล่องเมื่อกี้มันกระโดดสวบเลย ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะดูดิ คาบมัน อุ้ยอุ้ยโอ้โหเห็นป่ะแม้แต่คาบตัวเองยังไม่เว้นน่ะตัวเนี้ย มาเดี๋ยวผมจะโยนเดี๋ยวผมขออนุญาตโยนหนอนนกตัวนี้ลงไปให้นะ อ้าว เฮ้ย ทำไมเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยแต่มันยังไม่เห็นหนอนนกนะตอนนี้ แต่ฟอร์เซปผมเนี่ยเสร็จมาแล้วเมื่อกี้ ดู อุ้ย โอ้ยอย่าวิ่งนะ เดี๋ยว เหมือนมันจะวิ่งออกปล่อยไว้ตรงเนี้ย โอเคปกติก็ โยนลงไปเลยเขาจะกินเองนะเพื่อนๆนะปกตินะ แต่วันนี้คิดว่าอยากจะได้ช็อตสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูหน่อย สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงแมงมุมเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้นะ รู้สึกว่าตัวนี้ก็ จะกัดคาบตัวเองเข้าไปนะจากนั้นก็ไม่กัดอีกเลย เหมือนเขาจะระมัดระวังตัวมากขึ้นนะเดี๋ยวเขาก็จะไปค้นกินหนอนนกของเขาเองนะครับผม มาเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวนี้ เฟมนีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเฟมนี โอ้ย ตัวนี้ก็ ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน เพราะว่าขนคันเนี่ยโอ้พิษแรงอยู่แล้วก็กัดเจ็บมากๆเดี๋ยวลองเอาเจ้าครึ่งท่อนนี้ลงไปให้ ปั๊บ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆเจ้าเฟมนีเนี่ย เป็นแมงมุมเข่าแดง เห็นป่ะเขาจะมีสีแดงตรงเข่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมปิดฝาไว้ดีกว่าเนาะ วันนี้ถือว่ามา ถ่ายแมงมุมให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้ถือว่าเป็นการให้อาหารแล้วกันเป็นการโยนอาหารไว้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมก็โยนไว้เขาก็จะกินเอง ไม่ได้ฝึกป้อนกับฟอร์เซปหรือป้อนกับมือนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวมาดู โอ้เจ็บมือ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันตัวนี้ก็ โกลเด้นลัมแต่ว่าตัวนี้น่าจะยังไม่ให้อาหารนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะอิ่มอยู่แล้วนะครับผมดูจากตรงตูดเขา ใหญ่มากนะครับน่าจะอิ่มอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้เป็นจิ้งหรีดละกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาไว้นะครับตัวนี้ จะให้เป็นจิ้งหรีดทีหลังน่าจะเป็นอีกประมาณ 2-3 วัน เพราะว่าแมงมุมเนี่ยไม่กินทุกวันนะ บางทีบางตัวอาทิตย์ละครั้งก็มีนะครับ อึ๊บโอเคตัวนี้ก็ทำไมผมถึงหยิบตัวนี้ขึ้นมาดูก่อนมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเจ้าตัวเมื่อกี้ โกลเด้นลัม นะครับผม นี่ สวยพวกนี้สวยนะดูสีสัน แต่ว่าโดนดินข้างหลัง <laughs> สีสันออกสี เทาไปทางสีฟ้าข้างหลังออกเป็นสีเนื้อนะครับ เห็นไหม โอเค พวกนี้อายุ7 เดือนนะตอนนั้นผมบ้าที่อยากจะได้แมงมุมมากๆแต่ไม่มีเงินซื้อผมไปซื้อตัวละ300 บาทมาเลี้ยง ซึ่งตัวละ300อ่ะเล็กมากๆตัวเท่าแมงวันนะเพื่อน ตัวเท่าแมงวันเลยนะซื้อมาแรกๆมาดูตัวนี้อึ๊บโอ้แกะยากแกะเย็น นี่ เพิ่งลอกคราบใหม่ๆเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้น่าจะกินนะตัวนี้ เดี๋ยวลองเอามาให้ดูนะตัวนี้เพิ่งลอกคราบใหม่ๆดูคราบเขานะ ผมจะยังไม่แตะต้องอะไรเขานะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าแตะต้องไปแล้วกลัวว่าเขาจะไม่กินเหมือนเจ้าตัวใหญ่เมื่อกี้นะ เขาก็โดดกัดคาบเขาจากนั้นเขาก็ไม่สนใจอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวเราลอง อึบอึบมันจะรู้สึกยังไงเวลามีหนอนมาไต่ข้างหลังมัน เอ้ย เอ้ยสนใจหน่อยดิ กล้องโฟกัสไหม กัดไหม ก็ยังไม่กัดนะเพื่อนๆนะ น่าจะลอกคราบใหม่ๆแหละตัวเนี้ย ก็เลยยังไม่กิน ก็ เอ้ยเหลืออีกตัวแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นตัวเขานะ น้องแมงมุมตัวนี้หรือว่ายังไงดี เป็นแมงมุมไทยนะครับ tarantula ไทยเป็นแมงมุมม้าลาย นะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูละกันนะเพื่อนๆ ตัวนี้ค่อนข้างดุพิษแรงมากๆดู ทำรังเขาทำรังนะ ผมขออนุญาตหา forceps หยิบ forceps แป๊บนึง ถ้าเกิดว่าใครๆชอบจัดตู้แมงมุมสายทำรังทำใยอย่างเงี้ยดูดิ อุ้ยเขาอยู่ในนี้เห็นปะ เห็นขาเขาไหมนี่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  เดี๋ยวลองดู จะลองจี้ดู จี้ดูจะออกมาไหม ลองจี้ดูนะ ตัวนี้เป็น แมงมุมไทยนะครับเขาเรียกแมงมุมม้าลาย คือผมอ่ะไม่ได้เป็นสายแมงมุมโดยตรงนะเพื่อนๆนะต้องบอกก่อน แต่ว่าผมชอบ เอ้ย โอ้ทำลายมาทำลายบ้านทำลาย รังแมงมุมแล้วผมเนี่ย ดูดิ เอ้ยย่อโอ้ นี่ เห็นไหม แมงมุมไทยนะครับแมงมุมม้าลายตัวนี้ มีน้องที่บ้านนะครับเขาส่งมาให้เนาะ ส่งมาให้เลี้ยงฟรีๆเลย ตอนนี้โตขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนๆโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บน้องไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยววันหวยออกจะให้น้องคาบเลขขึ้นมาให้ดูนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเนาะป่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะเพื่อน คลิปนี้ตอนแรกคิดว่าอยากจะให้อาหารแมงมุมให้ดูนะครับ แต่พอให้แล้วแมงมุมเนี่ยผมไม่ได้ฝึกให้อาหารกับมือผมโยนให้เลยแล้วเขาก็จะกิน ทีหลังอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ช็อตแมงมุมกินอาหารให้ดูนะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับผมถือว่าเป็นคลิปมาอัปเดตแมงมุมทารันทูล่าทุกตัวในบ้านของผมให้ดูแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ